นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวรอบการโอนเงินของวันพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ต้องบอกว่านะครับมาแบ่งปันข้อมูลกันเช่นเดิมนะครับในส่วนของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับก็ต้องบอกว่าผ่านไปนะครับในส่วนของ มาตรการเยียวยานะครับในการเปิดลงทะเบียนเนี่ยนะฮะครบ 1 เดือนแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหระยะเวลานะครับนานพอสมควรเลยทีเดียวที่ต้องบอกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการต่างๆนะครับที่ให้ทุกท่านนะครับได้ เขาเรียกว่าติดตามเนาะรวมไปถึงเกี่ยวกับหลายๆท่านที่เข้าร่วมโครงการนะครับอาจจะต้องบอกว่านะครับได้เงินแล้วนะครับอาจจะต้องบอกว่ารอสถานะการเปลี่ยนแปลงรอการโอนเงินนะครับอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับเอาละวันนี้ขออนุญาตมาสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งฮะเป็นภาพชัดๆให้พวกเราได้เห็นว่านะครับด้วยกระบวนการนะครับ1เดือนในการเปิดลงทะเบียนใน www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะครับมีผู้คนที่ต้องบอกว่าเดือดร้อนและก็สนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนิดนึงครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับจากนายลวรณนะครับแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยนะครับได้ออกมาแบ่งปันข้อมูลนะครับให้กับพวกเราได้รับทราบข้อมูลว่าภายใน 1 เดือนนะครับในการลงทะเบียนนะครับ www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะครับมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ 28.8 ล้านคนนะครับการลงทะเบียนทั้งหมดนี้นะครับเป็นจำนวนคนที่ปริมาณสูงเลยทีเดียวนะครับทีนี้ครับจากทางระบบเนี่ยนะฮะเรา www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยก็มีการตรวจสอบความซ้ำลงหลายครั้งนะครับคงเหลือนะครับ24 ล้านคน นะครับอันนี้คือเป็นยอดสุทธินะครับที่ทำการตัดรายชื่อลงซ้ำบ้างนะครับรายชื่อที่นะครับลงหลายรอบนั่นเองนะครับก็คงเหลืออยู่ที่ 24 ล้านคนนะครับในส่วนของ 24 ล้านคนนะครับที่ตัดเรียบร้อยและคงเหลือจากระบบ www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะครับทางด้านของกรมการปกครองก็จะนำข้อมูลดังกล่าวครับมาทำการตรวจเช็คนะครับชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน กรมการปกครองก็จะทำการตรวจสอบนะครับ24 ล้านคนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อทำการตรวจสอบก็ปรากฏว่าไม่ผ่านการยืนยันตัวตนนะครับจากกรมการปกครองเนี่ยอยู่ที่ 1.7 ล้านคนนะครับ แล้วก็ทำการคัดกรองหมายถึงว่าผ่านนะครับทางด้านของกรมการปกครองตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยผ่านเข้ามาสู่การคัดกรองตามเกณฑ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับ 22.3 ล้านคนนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่นะครับเห็นภาพมาเนาะนะครับไล่เรียงมานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเข้าสู่การคัดกรองนะครับแล้วก็ผ่านนะครับในส่วนของการรับสิทธิ์นะครับอยู่ที่ 16 ล้านคน นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับในกระบวนการนี้เนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าคนที่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับในส่วนของเงื่อนไขนะครับนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับในส่วนของระบบตรวจสอบนะครับเข้าข่ายสามารถรับสิทธิ์ได้ 16 ล้านคนนะครับที่เหลือก็อาจจะไม่เข้าข่ายบ้างนะครับนู่นนี่นั่นบ้างนะครับเอาละนะครับก็มาสู่ในเรื่องของกระบวนการนะครับที่ทำการตรวจสอบต่อนะครับก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับอยู่ที่ 10.6 ล้านคนนะครับเมื่อเข้าข่ายก็ต้องนะครับเช็คว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ได้รับเงินแล้วนะครับวันที่ 8 ถึงวันที่ 29 เมษายนนะคือรวมวันนี้ด้วยนะครับก็อยู่ที่ 7.5 ล้านคนครับท่าน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราบอกว่าโอนกันมาเนาะ 7.5 ล้านคนนะครับก็ได้รับเงินการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 30 เมษายนนะครับก็จะมีรอบการโอนเงินให้อีก 480,000 คน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวรอบการโอนเงินของวันพรุ่งนี้นะรวมไปถึงหลายท่านที่ทำการยื่นนะครับเกี่ยวกับบัญชีนะครับเพิ่มเติมนะครับก็วันนี้ก็จะมีการโอนอย่างที่บอกไปนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรเซสหรือกระบวนการนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ายังเหลืออีกจำนวนหนึ่งครับก็คือ 2.6 ล้านคนนะครับทางด้านของการคลังเนี่ยนะครับก็จะทำการโอนนะครับให้นะครับอีก 2.6 ล้านคนเนี่ยนะครับภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็คือวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพรวมนะครับที่เอามาแบ่งปันให้กับพวกเราได้รับทราบข้อมูลและก็ตัวเลขนะครับจากกระบวนการของนะครับ www เราไม่ทิ้งกันโครงการมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับทีนี้คำถามต่อว่าใครที่ได้รับเงินนะครับในช่วงของรอบนะครับวันที่ 4-8 นะครับท่านก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทเลยเพราะว่ารวม 2 เดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มาแบ่งปันสำหรับพวกเราเพราะนั้นสรุปง่ายๆคือว่านะครับในส่วนของ วันที่ 8 ถึงวันที่ 29 คือวันนี้นะครับก็จะมีการโอนเงินรวมทั้งหมดที่ได้รับเงินนะครับมาตรการเยียวยาเนี่ย 7.5 ล้านคนนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้คือวันที่ 30 นะครับก็จะมีการโอนเงินเพิ่มให้อีกนะครับ 480,000 นะครับคนนั่นเองนะฮะแล้วก็ 2.6 ล้านคนนะครับก็จะ ทางกระทรวงการคลังก็จะทำการโอนเงินให้ท่านนะครับภายในสัปดาห์แรกของเดือนเพื่อให้นะครับเสร็จสิ้นในส่วนของ 2.6 ล้านคนนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ต้องบอกว่ารอมานานรวมไปถึงนะสถานะต่างๆที่ต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็อาจจะหลายท่านพลั้งเผลอนะครับในเรื่องของ การยกเลิกสิทธิ์ไปนะครับแต่ก็มีข่าวดีมาให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องวันที่1นะครับพฤษภาคม63นี้นะครับ www เราไม่ทิ้งกัน .com ครับจะมีการเพิ่มปุ่ม ทบทวนสิทธิ์อีกครั้งนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนแบบไม่ตั้งใจครับสามารถเข้ามากดทบทวนสิทธิ์นะครับหากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุนะครับแล้วก็ตรงกับมาตรการนะครับเยียวยาก็สามารถรับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้นะครับสุดท้ายครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับในช่วงของวิกฤตโควิด -19 นี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ต้องฝากไปถึงในส่วนของหลายๆท่านนะที่ทำการรอรับสิทธิ์นะครับยังไงก็นะครับตามกระบวนการอย่างที่ผมแบ่งปันไปในข้อมูลเบื้องต้นนะครับยังไงก็อาจจะรอกันอีกนิดนะครับเพิ่มเติมนะครับเชื่อว่านะครับก็จะได้รับเงินแน่นอนนะครับในส่วนของคนที่มีสิทธิ์รับนะครับเอาละช่อง Freedom Channel นะครับผม Kasemsan ผิวแดงต้องร่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ